สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตะลึงตึงๆมากแม่ อ้วน รีเทิร์นเผยโฉมหลังศัลยกรรมหน้าเด็กจนตกใจ ทั้งคนวงการชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สวยหน้าเด็กจนตะลึงกันไปหมด อ้วน รีเทิร์นโพสต์ภาพยังมีผ้าพันแผลที่หน้า หลังลดน้ำหนักลงไปถึง 15 กิโลกรัมแล้ว ล่าสุดยังไปศัลยกรรมกระชับความเต่งตึง เจ้าตัวบอกว่าคนลดน้ำหนัก 15 โลคอเหี่ยวเลย ก็เลยมาตัดหนังคอยกเหนียงเสร็จแล้ว ทีมแพทย์และพยาบาลดูแลดี ปุ้ยพิมลวรรณดูแลดี ทีมงานก็ดูแลเยี่ยมมาก ก่อนจะโพสต์อีกภาพเอาผ้าพันแผลออกแล้ว พร้อมบอกด้วยว่าดึงคอวันแรกเหนียงหายหมดไม่เขียวไม่บวม โดยมีคอมเมนต์แห่ชมทั้งสวยทั้งหน้าเด็กมากด้วยท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ